สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMooReview นะผมนะคลิปนี้นะครับผมจะเอาไมค์นะครับลาวาเลียติดปกเสื้อไมค์ไซเนี่ยเอามาต่อเข้ากับเจ้า Dji Osmo Action สาม นะครับผมนะก็ ปกติแล้ว Dji Osmo เนี่ย รุ่นที่หนึ่งใช่ไหมมันจะ ต้องมีตัวแปลงนะครับผมนะเปิดขึ้นมาปุ๊บตรง ยู เอส บี Type C เนี่ยตรงเนี้ย เอาไปชาร์จใช่ไหม นะมันไม่มี sound card ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันมี sound card ในตัวเขาบอกว่านะแล้วก็มันต่อไมค์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองต่อแล้วกันนะครับว่า จะเสียงเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมขอเปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมมาถ่ายที่ในห้องนอนผมนะครับคือผมบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมนะ ไมค์กล้อง Dji Osmo ตัวนี้นะครับไมค์มันอยู่ด้านหน้านะครับเวลาเราพูดแบบเนี้ยอยู่ข้างหน้ามันเนี่ยเสียงมันจะดีมากนะเพราะว่าหนึ่งไมค์มันอยู่ด้านหน้านะครับผมนะเดี๋ยวผมจะอัดเสียงให้ฟังทำไมผมถึงต่อเพราะว่า คนที่เป็น biker คนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ทำคอนเทนต์เนี่ยต้องเอาไมค์สายเนี่ยเสียบเข้ากับ กล้องแล้วก็เอาไมโครโฟนเนี่ยเอาไปไว้ด้านในหมวกกันน็อกถูกไหมนะครับดังนั้นถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เราจะถ่ายเฉยๆเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงเราพูดเวลาขับรถนะครับผมนะมันก็จะได้ยินเสียงแต่ลมปะทะกล้องเราปุบปับปุบปับปุบปับอะไรพวกนี้ครับผมนะดังนั้นเราก็จำเป็นต้องซื้อไมค์มาไว้ต่อกับกล้องเนาะโอเคเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเพียวๆนะครับจากกล้อง Dji Osmo สาม เลยนะครับผมนะ
โล test นะครับผมนะสวัสดีครับผม MrMooReview นะครับผมนะอันนี้นะครับคือเสียงจากกล้อง Dji Osmo Action สาม นะครับอันนี้พูดอยู่ด้านหน้าของกล้องเลยนะครับผมนะเสียงดีนะครับผมเชื่อว่าเสียงดีผมเคยถ่ายแล้วระยะเนี้ยหรือระยะไกลกว่านี้นะครับเสียงเสียงดีมากนะครับผมนะ อ่าทีนี้นะครับผมจะเอาไมค์สายเนี่ยต่อใส่เพราะว่าทำไมครับเราจะติดหมวกกันน็อกมันจะได้ยินเสียงคนขับนั่นเองเนาะ
โอเคครับเมื่อกี้ก็เป็นเสียงไมค์ นะครับในตัวกล้องเลยนะผมทีนี้ ผมจะสวมเข้าไปในตรงนี้นะครับผมนะ ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็เอาไมค์สวมเข้าไป ปึ้มนี่ครับ สวมเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผมนะทีนี้นะครับ เอ่อเวลาสวมเข้าไปแล้วเนี่ยเสียงไมค์มันจะเสียงดังมากนะครับผมนะดังนั้นนะครับให้เรามาตั้งค่าเสียงใน เจ้าตัวกล้องก่อนนะครับผมนะวิธีการตั้งค่านะครับผมนะโอเคครับทุกคนผมขอสลับ นะครับสลับหน้ากล้องนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมนะเมื่อกี้ มันตั้งค่าไม่เห็นนะครับผมนะ ทีนี้วิธีการตั้งค่าไมค์นะครับของ ดี เจ ไอ เนี่ยให้กดตรงนี้นะครับผมนะตรงตรงขีดตรงนี้เห็นไหมแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็กดรูปไมค์นะครับผมนะ อ่าทีนี้นะครับผมนะการขยายเห็นไหมบวกสองนะครับ นี่ผมเอาบวกสอง ถ้าเลื่อนขึ้นมาแบบนี้เนี่ยยี่สิบเสียงมันจะดังมากนะครับเนี่ย เสียงดังมากแบบไหนนะครับดูนะครับผมนะเนี่ยเห็นไหมเวลาพูดเนี่ยไมค์จะขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับเสียงมันจะแตกนะครับผมนะ ทีนี้นะครับให้เราถ้าเสียงดังมากเนี่ยผมเคยลบถึงสิบสองเลยนะผมนะ อ่านี่ผมจะเอา ลบศูนย์นะครับ มันไม่ใช่ลบศูนย์นี่บวกศูนย์เดซิเบลโอเคผมจะเอาบวกศูนย์ครับเอาไว้ค่ากลาง อ่าโอเคครับต่อจากเมื่อกี้เนาะที่เราต่อ ต่อไมค์แล้วก็มากดเพิ่มเสียงหรือลดเสียงนะครับผมนะ ทีนี้ก็แตะหน้าจอเลยนะครับผมนะอ่ะทีนี้นะครับผมจะทำการถ่ายวิดีโอแล้วก็บันทึกเสียงให้ดูแล้วนะครับโอเคครับทุกคนนะครับผมกลับหน้ากล้องแล้วนะครับทีนี้นะครับผมจะพูดนะครับตัดเสียงไปที่ไมค์ Dji Action แล้วนะครับผมอ่ะบันทึก record เรียบร้อยนะครับผมนะ โล test อ่ะผมขยับไกลๆก่อนก็ได้นะครับ โล test หนึ่ง สอง สามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโล test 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 นี่คือเสียงจากนะครับไมโครโฟน ลาวาเลียติดปกเสื้อนะครับ นะครับก็จะได้ยินเสียงรูปไมค์นั่นเองนะครับผมนะ ก็เสียงค่อนข้างที่จะเสียงดังเลยทีเดียวนะครับผมนะถ้า ปรับเสียงไมค์นะครับขึ้นเยอะกว่านี้นะครับเสียงแตกแน่นอนนะครับผมนะ ทุกท่านเวลาเอาไมค์นะครับไป ติดกับกล้องแล้วเนี่ยก็ลอง test เสียงนะครับ test เสียงแล้วก็ลองปรับ เสียงลดหรือว่าบวกขึ้นนะครับให้มันเหมาะกับการพูดของเรานะครับเสียงเราประมาณไหนเวลาพูดมันแตกไหมเวลาพูดไปมันพอดีไหมหรือว่ามันเบาไหมนะครับผมนะ ก็ลองไปปรับใช้แบบนี้ลองดูนะครับโอเค ก็เป็นการทดลองเสียงไมค์นะครับแล้วก็ต่อกล้องต่อไมค์จากกล้อง ดี เจ ไอ เนาะเนี่ยแบบนี้เลยเห็นไหมฮะต่อแบบนี้เลยตรงๆไม่มีตัวแปลงไม่มีตัวอะไรนะผมนะเสียบเข้าแบบนี้เลยนะครับ โอเคทุกคน โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการนะครับ ต่อไมค์เข้ากับกล้อง Dji Osmo Action สามนะครับผมนะก็ ใครสนใจนะครับทั้งตัวกล้องเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็สนใจทั้งตัวไมค์สายแบบนี้ผมเดี๋ยวผมแปะแปะ ลิงก์ไว้ให้นะครับผมนะก็ไปกดสั่งซื้อเอานะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นการรีวิวอะไรนะผมนะก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ